วันนี้ม kind of ีใครสนใจจะไปกับฉันไหมฉันให้ห้าหมื่นผมครับผมครับเฮ้ยฉันยกมือก่อนฉันต้องได้ไปดิก่อนหนยเฮ้ยแต่ฉันยกมือก่อนนะนี่นายไม่สนใจหรอเงินตั้งห้าหมื่นเลยนะไม่อยากได้เลยไงต่อให้นายเป็นขอทานทั้งชีวิตอ่ะนายก็หาแบบนี้ไม่ได้หรอกไม่อ่ะผมไม่อยากได้เงินนี่นายเป็นขอทานยังไงอ่ะถึงไม่อยากได้เงิน ผมไม่อยากเล่นเกมกับคนรวยที่นิสใส่เสียแบบคุณหรอกนะนายคงมีราคาที่นายคิดไว้แล้วสินะอยากได้เท่าไหร่อะเลิกยุ่งกับผมนาทีเถอะเลือกเพื่อนผมเป็นคนนึงแล้วก็ไปได้แล้วไปไม่อะฉันอยากไปกับนายฉันต้องทํายังไงต้องจ่ายเท่าไหร่หรอนายถึงจะยอมไปกับฉันแสนหนึ่ง นี่คุณเอาจริงดิที่นี่นายจะไปกับฉันได้ยังยังคุณต้องเอาเงินให้เพื่อนผมก่อนแล้วผมจะยอมไปคุณเองการกระทาของขอทานคนนี้ทําให้ฉันรู้สึกหมง่ดมากแต่ในขณะเดียวกันมันก็ดึงดูดฉันด้วยอะไรเนี่ยนี่นายจะเอาเงินให้เพื่อนนายเนี่ยนะใช่นายนี่แปลกชะมัดเลยอ่ะ ไปขึ้นรถได้ละโอเคมากนะบอสโอเมากนะเพื่อนโอเคเพื่อนจริงๆขอทานสกปรกคนนี้ก็เป็นแค่ตัวประกอบในแผนของฉันเท่านั้นแต่อยู่ๆเขาก็ดันมาเป็นตัวหลักในชีวิตของฉันฉันชื่อตัก๊กแล้วนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน เดี๋ยวเริ่มจากการทาความสะอาดตัวเขาก่อนเลยขอแบบไวๆด้วยนะผมจะทำตามที่คุณสั่งทุกอย่างเลยครับเจ้านายฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายหรอกนะไปได้แล้วนี่ตาไอพี่ชายแปลกๆคนนั้นเป็นใครอ่ะแกไปขุดมาจากไหนเนี่ย สะพานหก็ฉันน่ะอยากจะสั่งสอนแม่ของฉันซะหน่อยชอบจับฉันเนี่ไปแต่งงานกับผู้ชายรุ่นวัพวกนั้นน่ะฉันก็เลยจะพาขอทานนี่แหละไปทานข้าวกับแม่เลยแกหมายถึงไอ้ขอทานคนเนี้นะใช่ตั๊กนี่แกกำลังรอฉันเล่อยู่ใช่ปะไม่ฉันพูดจริงแต่ว่าฉันว่านี่มันฉันต้องการสร้างผู้ชายตลอกที่มาจะ ขอทานนี่แหละและมันก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนแก้แม,ม่ของฉันด้วยทำไมก็ไม่ทำไมหรอกแกแตฉันช่วยแกเองโอเคเดี๋ยวเฮียไปหาคาา่ะตักน้ำร้อยจ้ะ,ะนี่นะที่ตู้มีความสุขยังี้นะเออคุณเชคคะนี่มันคืออะไรอะทำไมคุณมาที่นี่อีกแล้วมาอีกแล้วงั้นเหรอ นี่มันพี่ของฉันนะฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวก่อนนะคะคุณเชแต่ว่านี่มันรอบที่สองแล้วนะคะที่คุณมาเก็บค่าเช่าจากฉันน่ะฉันจะไม่เหลือเงินมาจ่ายคุณแล้วนะนาตี้ถ้ามีเงินจ่ายก็แค่ย้ายออกไปก็แค่นั้นแหละคุณเชคคะแต่ว่านี่มันคุณเชคเรื่องนี้ใส่เตเมียน้อยหรือยังอ่ะถ้าทางน่าจะยังนะยังตามเก็บตังค์เขาอยู่เลยพล้คุณบอสคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะก็ มาเสริมหลอกนิดหน่อยครับเสริมหลอกใช่ถ้าคุณไม่อยากให้เมียคุณรู้ว่าคุณนอกใจเนี่ยคุณก็เลิอกอยุ่งกับเธอซะอ๋อ,อครับครับเมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่น<ะ>เฉยอ่ะคุณอทีตผมต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วที่เมื่อกี้ผมพูดไปอะ่ะก็อย่าได้ถือสานะครับคุณหมายความว่ายังไงล่ะคะเออใช่แล้วเรื่องค่าเช่าครับ,รบก็ตามราคาเดิมที่ตกลงกันไว้นะครับเดี๋ยวผมขอโทษกันนะครับ โชคดีนะครับนี่คุณรู้จักเขาได้ไงอะ่ะเออคือผมรู้จักกันก่อนเปนขอทานน่ะเออแต่ยังไงก็ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะคุณช่วยชีวิตของฉันเอาไว้เลยนะคะเนี่ยไม่เป็นไรหรอครับแล้วแผนของเรานี่เอาไงต่อเออฉันคิดว่าคุณอาจจะต้องแปลงโฉมใหม่หมดทั้งตัวเลยอะ,ะคะ่ะได้ครับนี่ เขาเป็นขอทานก็จริงแต่ทำไมเขาถึงดูสุภาพแล้วก็น่าหลงไหลอยู่ในชุดคลุมแบบเนี้ยก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยหุ่นก็ดีด้วยจริงเหรอจา๊านี่ระวังจะตกลุมมลกขอทานได้ไม่รู้ตัวนะจะบ,บ้าเหรอฉันกับขอทานเนี่ยนะไม่มีทางอะจริงปะจา๊าจริงปะจ๊ะจริงปะจา๊า ไมช่ขอทางธรรมดาแน่ๆนายซ่อนอะไรอยู่นะอยู่ๆนายก็น่าค้นหาขึ้นมาซะอย่างนั้นฉันเริ่มอยากจะรู้จักนายกว่าน,นี้แล้วสิไฟฉันไม่อยากเจอคุณอีกคุณเลิกยุ่งกับฉันสักทีเข้าใจนะคุยไปละครับโอเคผู้ชายเองสุดฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เป็นขอทานที่หน้าตาดีแล้วก็มีสเสน่ห์มากตั้งแต่ฉันเคยเจอมานี่เป็นยังไงล่ะเนี่ยฉันแค่เปลี่ยนคขานี้นิดหน่อยเองนะหล่อขึ้นเป็นกองเลยใช่ไหมล่ะแต่จะว่าไปเนี่ยฉันเหมือนเคยเห็นหน้าคุณที่ไหนนะเนี่ยน่าจะสะพานร้อยมั้งครับเ <c oughs> ออ <c oughs> <c oughs> สุดท้ายแล้วนี่เอาไปเปลี่ยนสิแล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับเออใช่งั้นตามฉันมานี่คุณทำไมคุณถึงอยากให้ผมไปกับคุณขนาดนั้นล่ะครับก็แม่ฉันน่ะดิชอบจับคู่ให้ฉันกับผู้ชายรวยแต่ด,ดันโง่แล้วแม่ฉันก็ไม่สนเลยนะพวกพวกเขาจะนิสัยยังไงอะ่ะแม่ฉันสนแค่เงินแล้วคุณไม่อยากมีสามีรวยหรอ ฉันไม่สนเรื่องเงินหรอกนะฉันแค่ต้องการตกหลุมรักใครสักคนแบบจริงๆแค่นั้นเองนายเข้าใจฉันใช่ปะเข้าใจสิครับฉันอยากให้แม่ฉันอะ่ะเข้าใจฉันแบบนายบ้างฉันก็เลยเอาขอทานอย่างนายเนี่ยไปแก้เพิดแม่ฉันไงแต่ว่านายอะ่ะดูไม่เหมือนขอทานทั่วไปเลยนะนี่นายซ่อนอะไรไว้กันแน่อะ ผมผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแผนเราเนี่ยเออก็จริงอะ่ะฉันว่าเราต้องรีบแล้วแหละเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยแม่รออยู่ เดี๋ยวก่อนนะฉันขอถอดเสื้อแป๊บนึงดีผมช่วยนะครับก็ได้อ,อผมว่าคุณเข้าไปข้างในก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมรีบตามไปอืม งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปรอข้างในนะครับรถบ้านผมก็มีแค่สิบกว่าคันเนองค่ะถ้าคุณยิงอยากได้ก็เอามาเลย,เลยแม่ไฟเขามาทำอะไรที่นี่อ่ะใจเย็นๆสิลูกพูดดีๆกับคุณไฟเขาหน่อยตาก ือผมอยากจะขอโอกาสคุณอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะเราลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กันนะเพราะงั้นเราจะคุณมันก็แค่คนรวยที่พ่อแม่ตามใจจนเสียนิสัยแล้วก็หลงตัวเองแค่นั้นแหละเรื่องระหว่างเราอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็ไม่มีทางด้วยตาทำไมพูดกับคุณไฟเขาแบบนี้แล้วลูกนี่ตาผมไม่ใช่คนที่คุณจะมาพูดใส่แบบนี้ได้นะเพราะงั้นคุณจะให้โอกาสคุณอีกครั้งสุดท้าย ถ้าคุณยังปฏิเสธผมแล้วก็ผมจะซื้อบริษัทครอบครัวคุณซะแล้วก็ทำให้มันล่มละลายและหลังจากนั้นคุณและครอบครัวคุณจะต้องมาพุกเข่าอ้อนบนขอร้องผมเพื่อให้ผมคืนความเป็นอยู่ให้กับพวกคุณทีนี้เข้าใจหรือยังฮะไปถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณและตั๊กก็ไม่ใชู่้หญิงของคุณด้วย เข้าใจนะคุณบอสกับตัคคุณสองคนเป็นแล้วทำไมนี่มีใครบอกผมเ่ยคุณบอสผมขอโทษนะครับผมจะไม่มายุ่งกับพวกคุณอีกเลยผมขอโทษนะครับเท่ากับผมนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยคุณไม่ใช่ขอทานธรรมดาจริงๆด้วยขอทานขอทานอะไรกันลูกนี่คุณบอสเลยนะสวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีค่ะค เดี๋ยวก่อนนะนี่คุณคือคนเดียวกันกับคุณบอสสหรัเหรอใช่เขาคือมหาเศรษฐีที่บริจาคเงินทั้งหมดให้กับมุริที่คนไร้บ้านเลยนะลูกหลังจากที่ผมรู้ว่าคนรอบข้างผมเนี่ยอยู่กับผมพ่อเงินรวมถึงพ่อแม่ผมด้วยผมก็เลยคิดว่าคนทั้งโลกน่าจะเป็นเหมือนกันหมดผมก็เลยอยากลองใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้านไม่มีเงินใช้ดูแต่ว่า ผมก็ได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึง่งที่ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลยเขามองความรักมาก่อนเงินตลอดรกคุณจะว่าอะไรไหมถ้าผมอยากขอโอกาสเป็นค่ะเราเป็นแฟนกันแล้วนะฉันได้เจอคนที่เห็นคุณค่าความรักของฉันมากกว่าเงินมันทำให้ฉันได้รู้ว่าไม่สำคัญหรอกนะว่าตอนรวยฉันอยู่กับใคร แต่มันสำคัญที่ตอนที่ฉันไม่มีอะไรใครอยู่กับฉัน